มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน บุคคลที่ทำความดีทำบุญ อยู่เป็นประจำนั้นจิตใจก็จะ คิดแต่เรื่องเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องคุณงามความดี อยากจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์นะให้เกิดขึ้น กับตัวเองกับสังคมกับประเทศชาติ แม้เวลาจะตายนี่ก็ยังคิดอยากจะฟังธรรม คิดอยากจะฟัง พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างในครั้งพุทธกาลมีอุบาสกท่านหนึ่งนะชื่อว่า ธรรมิกะอุบาสกนะธรรมิกะอุบาสกก็คืออุบาสกผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในธรรม อุบาสกท่านนี้นะมี มีลูกถึงสิบสี่คนนะลูกชายก็เจ็ด ลูกสาวก็เจ็ดนะ อุบาสกท่านนี้เนี่ยท่านท่านทำบุญใส่บาตรอยู่เป็นประจำ ทำบุญตักบาตรพระวันละ สองพัน รูปเยอะเหมือนกันนะ แสดงว่าอุบาสกท่านนี้นะท่านมีฐานะค่อนข้างดี เราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธจะตักบาตรวันละหนึ่งรูปสองรูปเนี่ยก็ยังยากในปัจจุบันแต่ว่าในครั้งพุทธกาลเนี่ย อุบาสกท่านนี้ท่านตักบาตรถึงวันละ สองพัน รูปท่านก็ทำนะทำอยู่เป็นประจำ ผู้เป็นลูกชายลูกสาวเห็นพ่อทำก็ทำตามนะ ทำตามด้วยเรียกว่าได้แบบอย่างที่ดีจากพ่อจากแม่ก็ทำตาม นะพอวันศีลวันพระ ก็ไปวัด ไปวัดไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปรักษาศีล ลูกลูกๆก็ทำตามพ่อเช่นเดียวกัน ต่อมาอุบาสก ท่านนี้นี่ท่าน มีอาการเจ็บป่วย ก็รู้ว่าตัวเองจะต้อง ตายแล้วไม่รอดแน่แน่นอนแล้วชีวิตนี้ ป่วยหนักแล้วแล้วก็เรียกลูกเรียกหลานมา ลูกลูกหลานก็มาห้อมล้อมมาดูแลพ่อด้วยความ รักด้วยความเคารพ ผู้เป็นพ่อก็บอกว่าพ่อเนี่ยคงจะไม่รอดแล้วล่ะอยากจะฟัง อยากจะฟังธรรมเป็นครั้งสุดท้ายให้ไปนิมนต์พระที่วัด มาเทศให้หลวงพ่อให้พ่อฟังหน่อยนะ ลูกๆก็ไปนิมนต์พระมาแปดรูปพระมาถึงก็เรียกว่าคุ้นเคยกันเพราะว่ามารับ บิณฑบาตทุกวันทุกวัน ก็ว่าท่านอุบาสกอยากจะฟัง อยากจะทางฟังธรรมนี่บทไหนสูตรไหนสวดสวดให้ฟังหน่อยสวดให้โยมฟังหน่อย สติปัฏฐานสูตรเอาสูตรนี่แหละสูตรที่เป็นข้อวัดปฏิบัติที่จะทำให้เราทั้งหลายได้ถึงพระนิพพานนี่แหละ พระท่านก็พากันสวดสวดเอวเมสุตังเอกังสมยังเอกายโนอายังภิกขเวมัคโคสวดมนต์ให้ฟัง ปรากฏว่าเกิดนิมิตขึ้น ในจิตในใจของอุบาสก เห็นเทวดามาจากสวรรค์ชั้นต่างๆทั้งหกชั้นเอาราชรถมาแล้วก็เทวดาแต่ละชั้นนั่นก็ร้องเรียกว่าอุบาสกไปอยู่กับเราไปอยู่กับเรา ไปอยู่กับเราเราจะเอาท่านไปอยู่ด้วยเราจะเอาท่านไปอยู่ด้วยนะ อุบาสกก็ พูดขึ้นมาลอยๆท่ามในขณะที่ฟังสวดบอกว่ารอก่อนรอก่อนรอก่อน อ่าคล้ายๆกับว่ากำลังจะบอกว่าให้เทวดารอก่อนตอนนี้กำลังฟังสวดมนต์อยู่ พระพอ ได้ยินอุบาสกพูดเช่นนั้นก็พักคิดคิดว่าโอ้อุบาสกนี้คงจะ สติไม่ค่อยอยู่กับตัวแล้วใกล้จะตายแล้วคงจะบ่นจะเพ้อแล้วเอาเราลาลูกลาหลานท่านกลับดีกว่าก็เลยพากันกลับวัดไปหมด นะกลับวัดไปหมดลูกหลานก็พากันร้องห่มร้องไห้โอ้ยพ่อเรานี่อุตส่าห์ทำบุญตักบาตรทำบุญพระวันละ สองพัน รูปนะฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เป็นประจำ นะ ก่อนจะตายก็ยังมาบ่นมาเพ้ออีกสติไม่ดีหรือว่าบุญกุศลไม่ได้ช่วยคุณงามความดีไม่ได้ช่วยอะไรหรือเปล่านี่เราร้องห่มร้องไห้ นะฟูมฟายอยู่อุบาสกก็ได้สติกลับคืนมาบอกว่าอ้าวพวกเจ้าเป็นอะไรกันหรือเนี่ย ก็พ่อนะสิพระสวดมนต์ให้ฟังก็บ่นเพ้อว่ารอก่อนรอก่อน พ่อไม่ได้บอกให้พระท่านรอ พ่อบอกให้เทวดาที่มาจากสวรรค์ชั้นต่างๆนะ ให้รอพ่อก่อนนะพ่อฟังพระสวดมนต์อยู่ เทวดงเทวดาอยู่ที่ไหนล่ะไม่เห็นมีเลย อ้าวอยู่บนโน้นล่ะอยู่บนท้องฟ้าน่ะเห็นไหมเนี่ยมาเต็มไปหมดเลย นะโอ้ยไม่เชื่อหรอกนะลูกหลานก็เป็นคนสมัยใหม่หน่อย นะงั้นเอาพวงมาลัยมาพ่อจะอธิษฐาน พ่อจะอธิษฐานว่าให้พวงมาลัยนี้ไปห้อยอยู่บนราชรถที่มาจากสวรรค์ชั้นต่างๆนนลูกๆอยากจะได้ให้พ่อไปสวรรค์ชั้นไหนล่ะนะ ลูกๆก็เอาพวงมาลัยมาพ่อก็บอกอธิษฐานลูกบอกว่าจะให้ไปสวรรค์ชั้นดุสิตเพราะว่าสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่รวมของคน คนดีมีศีลมีธรรมบัณฑิตนะบัณฑิตชนทั้งหลายผู้ฉลาดทั้งหลายนี่จะไปอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต อุบาสกก็อธิษฐานก็โยนพวงมาลัยขึ้นไป เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าพวงมาลัยนั้นก็ไปห้อย ห้อยอยู่บนราชรถที่มาจากสวรรค์ชั้นดุสิตแต่ว่าพวกลูกๆก็มองไม่เห็นเห็นแต่พวงมาลัยห้อยอยู่ ลูกๆทั้งหลายก็มีความศรัทธามีความเชื่อต่ออุบาสก อุบาสกก็ลาลูกลาหลานแล้วก็สิ้นใจนะไปเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต เนี่ยเรียกว่าคนที่ทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีนี่นิมิตมันมาเกิดในจิตในใจ เรียกมีความบันเทิงมีความยินดีมีความสุขทั้งอยู่ในโลกนี้ก็มีความสุข ไปโลกหน้าก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ลูกๆหลานๆของท่านอุบาสกก็เจริญรอยตามหรือว่าเป็นอนุชาตบุตรเป็นลูกที่มีคุณธรรมเสมอกับพ่อกับแม่นี่แหละท่านทั้งหลายแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลในสมัยปัจจุบันก็เช่นเดียวกันคนที่ทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีปฏิบัติธรรมอยู่เป็นประจำนะ บางคนนี่ในเวลาใกล้ตายก็ไม่ไม่ไม่ทุกข์ไม่เดือดไม่ร้อนไม่ดิ้นทุรนทุรายไม่เจ็บไม่ปวด บางคนสิ้นชีวิตไปง่ายๆนะนอนหลับไปเหมือนคนนอนหลับไป บางคนก็กลิ้งเกือกอยู่กว่าจะสิ้นชีวิตนะเรียกว่าไม่ไม่ไม่สงบ บางคนก็อยู่ในท่าสวดมนต์บางคนอยู่ในท่านั่งสมาธิอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการที่เราสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีไว้นี่เป็นประจำนี่มันจะได้เป็นนิสัยติดเนื้อติดตัวเราแล้วควรจะนึกถึงบ่อยๆอย่าไปนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามที่เราทำอยู่เรื่อยๆที่เราเคยทำ นะที่เราเคยทำไว้แต่ชาติปางไหนก็แล้วแต่ละอาจจะนึกคิดขึ้นมา อ่าคนเรามันอาจจะคิดถึงได้ถ้าเราถ้าเราทำความดีไม่มาก ทำบุญกุศลน้อยนะความไม่ดีความเคยด่าคนนั้นเคยด่าคนนี้นะเคยอิจฉาริษยาใครไว้เคยทำบาปทำกรรมอะไรแม้เล็กๆน้อยๆก็จะ ฉุกคิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันทำคนคนคุณงามความดีบ่อยๆอย่างน้อยที่สุดสวดมนต์เช้าเย็นก่อนนอนแล้วก็พิจารณา พิจารณาชีวิตของเราว่าชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่แน่ไม่นอนนะสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความดีที่มีอยู่ในจิตในใจเราที่เราได้ทำไว้เนี่ยพิจารณาอยู่ทุกวันทุกวันอย่างนี้ เราก็จะมีชีวิตมีจิตใจที่มั่นคงหนักแน่นอยู่ในคุณงามความดีเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าคนเรานั้น เราควรจะพิจารณาตัวเองเป็นประจำทุกวันทุกวันนะเพื่อพิจารณาพิจารณาดูความบกพร่องนะเราบกพร่องก็เราก็แก้ไข ถ้าเราดีอยู่แล้วเราก็ปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้นไปอย่างนี้ชีวิตเราก็จะจำเริญมีความสงบร่มเย็นตลอดไปธรรมะสวัสดีเจริญพร